วันนี้เราจะมา recheck เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับที่ร้าน พร้อมเรียนคั่ว เดี๋ยวเราจะมาเช็คความเรียบร้อย อะคริลิกใส่หน้าหลังสองด้านครับ ยางรองขาตู้ครบ สายกาวป้องกันไฟฟ้าสถิตครบ เรามาดูการทำงานของมอเตอร์กัน มอเตอร์ทำงานสองระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่ สายไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยไม่ต้องมีหม้อแปลง แบตเตอรี่เสียบจัมป์แบตรอเรียบร้อยแล้วครับ เรามาเช็คการทำงาน มาดูไฟบ้านก่อน สองร้อยยี่สิบโวลต์ เคาะมาทางขวามือ ไฟแสดงสถานะสีขาวครับ ใบพัดกวนนิ่งเรียบ โอเค กวนเร็ว เรามาดูการทำงานของแบตเตอรี่กันบ้าง สิบสองโวลต์ เข้ามาทางซ้ายมือ โอเคครับ มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิด สนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหัวแก๊สโผล่ หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ก่อนใช้งานเช็คนิดนึงช่องอากาศตรงนี้ต้องเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองช่องครับ โอเค มาร์คความแรงไฟที่เหมาะสมจุดสีแดงครับ ถ้าเราเซตถูกไฟที่ได้จะเป็นสีนี้ครับผม อันนี้สูตรครับ เดี๋ยวเรียนครบพรุ่งนี้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ